เรานะครับเป็นนวัตกรรมสำหรับการผลิตเห็ดด้วยโรงเรือนแบบควบคุมสภาพแวดล้อมทำให้สามารถเพาะเห็ดได้ตลอดทั้งปี มีการนำพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้เพื่อลดต้นทุนค่าไฟฟ้า และที่สำคัญมีการใช้ IoT เพื่อควบคุมสภาพแวดล้อมและมอนิเตอร์ค่าต่างๆผ่านสมาร์ทโฟนได้ครับ ตัวโรงเรือนของเรานะครับการทำงานจะแบ่งเป็น3ส่วนด้วยกันนะครับในส่วนแรกคือตัวโรงเรือนนะครับซึ่งจะเป็นพื้นที่สำหรับการเพาะเห็ดผนังเนี่ยจะหุ้มด้วยผ้าใบ PVC และฉนวนกันความร้อนเพื่อรักษาสภาพแวดล้อมทำให้สภาพแวดล้อมภายในเกิดการเปลี่ยนแปลงน้อยที่สุดภายในโรงเรือนเนี่ยเราจะมีอุปกรณ์แลกเปลี่ยนความร้อนเพื่อเพิ่มอุณหภูมิทำให้อุณหภูมิกลับมาอยู่ในช่วงที่ต้องการอีกครั้งหนึ่งส่วนการเพิ่มความชื้นเนี่ยก็จะใช้ระบบสเปรย์น้ำนะครับในส่วนที่2นะครับการนำพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้จะทำให้ลดต้นทุนค่าไฟฟ้าการควบคุมสภาพแวดล้อมด้วยพลังงานไฟฟ้าเนี่ยเป็นหนึ่งในต้นทุนหลักของการผลิตเห็ดเลยทีเดียวเพราะว่าระบบควบคุมสภาพแวดล้อมค่อนข้างใช้พลังงานสูงค่าไฟก็จะสูงตามนะครับการที่เรานำพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้เนี่ยพอลดต้นทุนได้เนี่ยเกษตรกรก็จะมีกำไรเพิ่มขึ้นและในส่วนที่3นะครับเป็นการประยุกต์ IoT เข้ามาใช้ร่วมกับโรงเรือนของเราเราสามารถควบคุมค่าต่างๆผ่านสมาร์ทโฟนได้มอนิเตอร์ได้รู้ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ความชื้นเท่าไหร่และถ้าเราต้องการปรับค่าต่างๆของโรงเรือนนะครับก็สามารถทำผ่านสมาร์ทโฟนได้ทุกที่ทุกเวลาครับและปัญหาหลักของเกษตรกรนะครับจะพบว่าในฤดูหนาวเนี่ยส่วนมากเกษตรกรจะหยุดเพาะเห็ดเพราะว่าอุณหภูมิมันต่ำเกินไปความชื้นไม่ได้แต่โรงของเรามีระบบควบคุมสภาพแวดล้อมข้างในทำให้เห็ดสามารถเจริญเติบโตได้ตลอดทั้ง 24 ชั่วโมงเพราะว่าเราควบคุมอุณหภูมิความชื้นต่างๆให้มันเหมาะสมกับตัวเห็ดเองจะทำให้เราเพาะเห็ดได้ตลอดทั้งปีเกษตรกรจะไม่ขาดรายได้จากการหยุดเพาะเห็ดนะครับ การเพาะเห็ดด้วยชั้นเพาะแบบแนวตั้งของเราจะเพิ่มพื้นที่การออกดอกเห็ดมากกว่าปกติถึง 50% นั่นหมายถึงว่าเมื่อพื้นที่การออกของดอกเห็ดเพิ่มขึ้นเห็ดก็จะออกมากขึ้นตามตัวโรงเรือนของเรานะครับมีความมั่นคงแข็งแรงมีอายุการใช้งานที่ยาวนานซึ่งจะทำให้เกษตรกรเนี่ยมีความคุ้มค่าในการลงทุนในระยะยาวแน่นอนครับ ปัจจุบันนะครับเห็ดที่เราเพาะเนี่ยยังเป็นเห็ดฟางอยู่เรามีแผนที่จะทำนวัตกรรมสำหรับการเพาะเห็ดเศรษฐกิจชนิดอื่นที่มีมูลค่าสูงขึ้นอย่างเช่นเห็ดหอมนะครับและในส่วนของการประยุกต์ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ปัจจุบันเนี่ยยังเป็นการช่วยลดการใช้พลังงานไฟฟ้าอยู่ซึ่งความตั้งใจของเราในอนาคตคือใช้พลังงานแสงอาทิตย์แบบ 100% เพื่อให้เกิดเป็นโรงเรือนเพาะเห็ดแบบ Zero Energy เรายังมองไปถึงกลุ่มครัวเรือนที่อยากจะเพาะเห็ดเราตั้งใจว่าจะย่อขนาดโรงเรือนของเราเนี่ยให้เหมาะสมกับการเพาะเห็ดในครัวเรือนทุกครัวเรือนจะสามารถเพาะเห็ดทานเองที่บ้านได้ครับ